ครับ ตื่นมาเช้านี่ อัปเดตถ่าน สองถัง ถังในเผาดีกว่ากัน ถังนี้ผม อยู่บ้าน ผมลืมผมมาปิดเตาบ่ทัน ผมก็เลยบอกแฟนผมมาปิดแทน บ่รู้ว่าสิปิดทันบ่ ผมบ่ว่าง ถังนี้มันดับยามใดบ่รู้ครับถังนี้ถังไร้ควัน มาเบิ่งตัวนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเปิดฝาก่อน ครับ โอ้ย ไฟแดงๆอยู่ เอ้ยแต่ถ่านก็ ยังดีครับเดี๋ยวน้ำดับเอา ถ่านดีก็เป็นก้อนดีอยู่ สวยถือว่าใช้ได้นะครับ แฟนมาปิด มี แดดร้อนๆอยู่น่าจะ ปิดข้างล่างบ่สนิทครับนี่เบิ่งแล้ว ผมก็ลืมมาเบิ่งนำมื้อ คืนก็ได้ เดี๋ยวค่อยดับ น้ำเอาครับ เป็นมีไฟอยู่ ถือว่าถ่านก็งามอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ครับ เบิ่งกันครับ ถังใหม่ๆ เป็นใหม่ครับ <laughs> ผมก็บ่ทันได้เข้าใจ การเผาตัวนี้ปานใด ไล่เก็ดมันหมดบ่ นี่ก็สวยๆอยู่เดะล่ะครับ งามอยู่เดะล่ะ แล้วมันดับเองอยู่นะ ไม่ต้องจุฟืนใส่ไปอีกติ เตาแรกครับ บ่เคยเผาจักเทื่อ มันใหม่อยู่ เดี๋ยว บ่เคยเผา ไล่เก็ดมันหมดบ่ผมบ่รู้เนาะครับ นี่เผาครั้งแรกเลยครับนี่ ขอคำแนะนำเบิ่งหน่อยครับ ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ คือดับไปล่ะ แก๊สมันก็ขึ้นอยู่เดะ ต้องเผาใหม่แล้ว ถือว่า พลาดครับ เป็นครั้งแรกครับ เป็นบทเรียน สอบถามผู้รู้เนี่ยนะครับ ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ เดี๋ยวผมต้องเฮ็ดใหม่ จุใหม่ซะแล้วนี่ ครับ โอ้ ครับ บทเรียนครั้งแรก เดี๋ยวสอบถามผู้รู้นะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมจะเผาใหม่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตใหม่ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม